ก็ขออนุโมทนา ในเจตนาของศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านในวันนี้ ที่ได้ มาร่วมถวายผ้าห่มพระธาตุภัตตาหาร ได้ถวาย สังฆทานพร้อมกับด้วย มาทำบุญปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน นอกจากนั้นก็ จะได้ ทำพิธีร่วมกัน ทอดผ้าป่า ให้โรงพยาบาลลำพูนสร้างโรงพยาบาล ที่รักษาคนเจ็บคนป่วย ให้ได้หาย จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ญาติโยมชีวิตคนเรานี้ เราก็จะต้องเดินชีวิตของเรา ไปจนกว่ามันสิ้นลมเมื่อไหร่ก็แปลว่าเราก็จบชีวิตกันเมื่อนั้น แต่ในขณะที่เราเดินทางเนี่ย เราก็เลือกทางเดินของเราได้ อันว่าทางเดินนี่ ถ้ามันเป็นป่ารกชัดเป็นก้อนหินดินทรายมันก็เดินไม่สะดวก ถ้าเราเดินบน ถนนลูกรังก็พอยังค่อยชั่วขึ้นมา ถ้าที่ถนนเป็นฝุ่นก็ลำบากหน่อย แต่ถ้าถนนที่มันลาดยางลาดคอนกรีตดีแล้ว เราก็เดินได้สะดวกสบาย เรามาเดินทางเนี่ยญาติโยม ก็เหมือนตอนนี้แหละเรามาเดิน ทางบนทางลาดยาง ทางคอนกรีต เราไม่ได้เดินทางแบบ คนไปคลุกฝุ่นไปที่ลำบากทุรกันดาร เราไม่ได้เดินแบบนั้นแล้ว ญาติโยมวันนี้ถือว่าโชคดีมีบุญตอนที่ผ่านมาแล้วโชคดีมีบุญ เราได้เดินทางใหม่ คือเดินทางของชีวิตใหม่เริ่มวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่ เราเดินด้วยศีลโดยธรรม เราเดินด้วยทางศีลทางธรรมเนี่ย เป็นทางเดินที่ดีที่สุดในบรรดาทางเดินที่มีอยู่ในโลกนี้ ทางเดินที่ผ่านมานั่น นับว่าขรุขระพอสมควรบางคนก็ขึ้นดอยลอยห้วย บางคนก็ลงที่เหว บางคนก็ตกต่ำบางคนก็ขึ้นที่สูง บางคนก็ลงไปในที่รกชัด มีสารพัดทางเดินที่เราเดินผ่านมานั้น มีทั้งหลุมทั้งขวากทั้งหนามทางเรียบทางตรงทางฝุ่นทางขรุขระ ชีวิตเราผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมากันหมดทุกคนแล้ว นี่คือหนทางชีวิตที่เราเดินมาที่เราผ่านมา มาถึงเวลานี้เราได้ยินได้ฟังได้เห็น เราเดินเวียนรอบพระธาตุ ญาติโยมออกจากบ้านมาเดินทางมาสร้างบุญสร้างกุศล มาจากที่ไกลๆ สระบุรีก็มี จังหวัดนครราชสีมาก็มีเมื่อกี้เนาะ จังหวัดกรุงเทพพระมหานครก็มีหลายๆ ที่หลายๆ ทาง โยมพากันมาทำบุญ มาสร้างบุญกุศล ทางที่เราเดินมานี่ เราตรงมาที่วัดสันป่ายางหลวง มีจุดมุ่งหมาย ที่จะมาสร้างมหากุศลทาน ทั้งถวายภัตตาหาร ทั้งถวายผ้าผ่อนท่อนสบาย คิลานเภสัชปัจจัยพระพุทธรูป ญาติโยม นี่คือทางเดินที่เราเลือกมาใหม่แล้ว ขอให้โยมทำไปบ่อยๆ เช้ามาให้โยมไหว้พระสวดมนต์ โดยเฉพาะสวดอิติโสปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเนี่ย จะมีผลอานิสงส์มากทีเดียว เพราะว่าเป็นกำลังที่เมื่อเวลาเราสวดแล้ว หนึ่ง จะทำให้พลังจิตเกิด สอง เหมือนเราทำสมาธิไปในตัว เราสวดมนต์เนี่ย จิตเราเป็นสมาธิ เราเจริญภาวนาไปด้วย สวดใจเราก็อยู่ที่คำสวด อิติปิโสภะคะวาเนี่ย สวากขาโต สุปฏิปันโน เราลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐ พระธรรมเจ้าอันประเสริฐ พระสังฆเจ้าอันประเสริฐเนี่ย ถ้าเราทำของเราอย่างนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ บุญกุศลก็จะตามเราไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ และทำให้จิตเป็นสมาธิ และอีกอย่างหนึ่ง ปริตตะเนี่ย แปลว่าโดยรอบป้องกัน ในโบราณเนี่ย เขาจะทำตารางของอิติปิโสเก้าห้อง เขาเรียกว่าอิติปิโสเก้าห้อง อิรชาคตาสติ อย่างนี้เป็นต้น คือเขาก็เอาคาถาแต่ละตัวมาทำเป็นห้อง เป็นห้อง อิติปิโสภะคะวา อย่างเงี้ย แล้วก็อรหังสัมมาเนี่ย แล้วก็วิชชาจรณะสัมปันโน แล้วก็สุคโตโลกวิทูเนี่ย อิติปิโสเก้าห้อง เวลาใครสวดเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องป้องกันภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่างบางบทสวดแล้วฝนตก ทางสังวัตยาย อย่างบทสวดฝน บทอิติปิโสในช่องที่ 3 อิติปิโสฝนแสนห่า ก็จะสวดไปแล้วก็บังเกิดจิตตานุภาพ เกิดพลัง มันเป็นพลังบุญพลังกุศลที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราได้ทำการสวดมนต์เนี่ย หนึ่ง จิตเป็นสมาธิ สอง ทำให้เราเนี่ยทำสมาธิเกิดขึ้นต่อเนื่องได้ สาม พุทธานุภาพธรรมานุภาพจะช่วยปกป้องภยันอันตราย ในบทอิติปิโสทั้ง9ห้องเนี่ย จะปกป้องภยันอันตรายคุ้มภัย ภัยภยันอันตรายจะบังเกิดมีแก่เราเนี่ยมันจะปราศนาการหายไปโดยอัศจรรย์ ญาติโยมลองคิดดูเถอะ โบราณนี่เขามีอะไรดีๆฝากไว้เพราะจิตนั่นแหละเป็นมหากุศล ถ้าเราสวดสังวัตยายไปเรื่อยๆเนี่ย แผ่เมตตาไปหลังจบที่เราสวด ยิ่งเป็นมหากุศลเช้าเย็นขอโยนสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อะไรอะไรสู้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าไม่ได้ ไม่ว่า คนทุกภพไม่ว่าทั้งภพมนุษย์ภพต่ำกว่ามนุษย์อย่างพวก อสุรกายนรกเปรตอสัตว์เดรัจฉานก็พ่ายต่อพระพุทธเจ้าเหมือนเราสวดพระหงส์ที่ ถวายพรพระที่พระเจดีย์นั่นแหละ พระพุทธเจ้าชนะทั้งช้างนาราคีรีทั้งนางจินทั้งคนทั้งสัตว์ ทั้งยักษ์ทั้ง งูทั้งนาคเนี่ย ทุกอย่างโจรภัย พุทธเจ้าชนะหมดเพราะว่านี่คือพระพุทธานุภาพ ถ้าเราสวดสังวัตยายก็เหมือนนำมงคลมาใส่ชีวิตเรา ขอให้โยมฝึกบางคนเนี่ย สวดอิติปิโสสักบทก็ไม่ได้อรหังก็ไม่เคยไหว้ แต่จะยกมือไหว้แล้วไม่ได้คิดอะไรเลย วันวันหนึ่งชีวิตที่ผ่านไปน่าเสียดายมากปล่อยชีวิตอยู่กับโลกอยู่กับ สังขารที่มีแต่ความแก่ชราเสื่อมลงเสื่อมลงที่สุดเราก็ไม่ได้อะไรเลย ที่ทำเนี่ยเราทำที่พึ่ง เราระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยเราทำที่พึ่ง คือหมายถึงว่าให้เรามีจิตน้อมระลึกอย่างสมมติเราใกล้ตายเนี่ย ถ้าคนที่ไม่เคยสวดไม่เคยปฏิบัตินะ จิตมันจะฟุ้งมันจะห่วงโน่นห่วงนี่ไปหาลูกหาทรัพย์หาคนโน่นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้เจ็บปวดมั่งติดอยู่กับสังขาร แต่ถ้าเราทำภาวนาได้เนี่ยโยม ใจเราจะนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ซึ่งจิตเรานั่นแหละเป็นผู้สะอาดพุทโธแปลว่าสะอาดธัมโมแปลว่าสว่างสังโฆแปลว่าสงบ ถ้าเราทำได้เงี้ยนะ ใจเราจะดีใจเราจะงาม ใจเราจะเป็นสุขไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใคร นี่คืออำนาจของพุทธานุภาพแล้วก็ให้กรวดน้ำอย่างที่โยมจะเตรียมจะกรวดเนี่ย ขอให้โยมกรวดฝากน้ำแม่พระธรณีอย่างตอนที่ แม่พระธรณีเนี่ยมาเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าตอนที่พญาวัสสสติมาร มาพญามารเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งต่อไปในการข้างหน้าโน้น เขา มาบอกพระพุทธเจ้ามาว่าพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้ามาแย่งชิงบัลลังก์อันนี้ของพญามารพญามารบอกว่า พระองค์พุทธองค์มาแย่งชิงบัลลังก์มารบัลลังก์แท่นที่นั่งแท่นตรัสรู้ ฝ่ายพระพุทธเจ้าท่านก็ว่าเราไม่ได้มาแย่งมันเป็นบารมีของเราตถาคตเราสร้างเอง ฝ่ายพญามารก็บอกว่าท่านมีพยานที่ไหน มีพยานใครมาเป็นพยานให้ท่าน ฝ่ายแม่พระธรณีก็เลยออกมาจากแผ่นดิน แม่พระธรณีก็คือพระนางสุนทรีพระนางสุนทราเทวีนี่แหละ ท่านก็ออกมาข้าพเจ้านี่แหละแม่เรียกว่าแม่พระธรณี ชื่อพระสุนทรี เป็นพยานให้เพราะอะไร เพราะพระโพธิสัตว์เจ้าได้กรวดน้ำฝากน้ำลงไปบนแผ่นดินเนี่ย มาตั้งกี่ตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปมากกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทรฉันไม่เชื่อฝ่ายพญามารก็ว่าฉันไม่เชื่อเอางั้นไม่เชื่อฉันจะลูดน้ำออกจากมวยผมฉันนะ แม่ธรณีก็ทำท่าอย่างเงี้ยจับมวยผมเงี้ยแล้วก็ลูดน้ำออกพูด กลายเป็นน้ำมหาสมุทร ไหล บ่าท่วมพวกพญามารลูกน้องพญามารตกไปอยู่ขอบปากจักรวาลโนนโยม นี่ในแต่คาถาปฐมสมโพธิก็มี เรื่องตอนพุทธเจ้าตรัสรู้ก็มี นี่แหละพญามารถึงยอมพ่าย น้ำหยาดหมายทานเนี่ยเราสั่งสมทีละ ขวดทีละขันที่เรากรวดน้ำฝากแม่ธรณีเนี่ยอย่างโยมไพศาลเนี่ยถึงจะนำ ญาติโยมแผ่เมตตาสวดแผ่เมตตาไปเรื่อยๆแล้วก็เสร็จแล้วก็กรวดน้ำฝากแม่พระธรณีที่จะมานำที่พระเจดีย์ว่าขอบุญที่เราได้ทำการถวายผ้าห่มพระธาตุเนี่ย ขอแม่พระธรณีนำส่งให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเทพยดาอารักษ์เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับรู้ การขมากรรมเนี่ย มันเป็นสามีจิกรรมที่มีมาตั้งแต่ ครั้งพุทธกาลแล้ว อย่างเราสวดมนต์เนี่ยกายเยนะวาจายะมนเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตเรสังบริตุงพุทเทเนี่ย ธัมเมสังเคเนี่ยด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกายเยนะวาจายะมนเจตสา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในพระพุทธเจ้า กระทำอะไรก็คือกายวาจาใจที่เรา ไม่ประพฤติไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง เราได้กระทำลงไป นะขอพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเทเนี่ย ข้าพเจ้าขอซึ่งได้กระทำโทษต่อพระพุทธเจ้าโดยประการฉันใดพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นนี่แหละ พอเราทำไปทำไปเนี่ย ใจเราเนี่ยมันจะบริสุทธิ์เนี่ยโยม บางทีเราอยู่เป็นอย่างญาติโยมเป็นฆราวาสผมไม่ได้ไปทำอะไรกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อโอ้ศีลไง เราผิดต่อตนเองเราไปฆ่าเราไปลักเราไปประพฤติผิดในกามเนี่ยอย่างวันนั้นที่มาเนี่ยลุงสมหมายที่จังหวัดสุโขทัยเขาเล่าเลย ตอนผมเป็นหนุ่มเนี่ย เขาได้ทำกรรมอันหนึ่งซึ่งมันเป็นวิบากติดตามเขามาหัวนี่ร้อนโยม เนี่ยหน้าร้อนที่จะถึงเนี่ยมีนาเมษาเนี่ย เขาทนไม่ไหวเลยหัวนี่จะร้อนร้อนมาก จนเขามาที่วัดเนี่ยเขามาทำบุญ ถวายสังฆทานอย่างโยมเนี่ย เขาบอกเลยวันนั้นอาตมาให้พูดให้โยมฟังต่อหน้าเลย ว่ากรรมที่เขาได้ กระทำเนี่ย เขาระลึกได้เขาระลึกได้ว่าตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นชาวนาเนี่ย เขาไป จับปลาไหลมา ปลาไหลมาก็ต้มน้ำเดือดเดือดปลาไหลต้มนะโยนปลาไหลใส่เข้าไป นั่นแหละเขาระลึกได้ว่ากรรมตัวนั้นที่ทำให้เขาหัวร้อนเพราะเอาหัวปลาจุ่มไปก่อนเนี่ย นั่นแหละตอนนี้เขากำลังรอดูว่าถ้ามีนาเมษาเข้ามานี่3 ครั้งแล้ว ถ้าเขาหายนี่นะแสดงว่ากรรมนั้นเขาได้ชดใช้ไปแล้ว เนี่ยมันต้องชดใช้ก่อนโยม ระยะเวลาตั้งแต่ตอนหนุ่มมาจนถึงตอนแก่เนี่ย เขาได้ชดใช้กรรมเขาละและทีนี้มาพบที่อาตมาบอกทางเนี่ยเหมือนลุงสมหมายเนี่ย มาถึงที่วัดก็มาทำบุญ3 ครั้งแล้วเขาขออุทิศส่วนบุญกุศลให้ปลาที่เขาได้ฆ่าไปเนี่ย เขาก็พ้นวิบาก แล้วตอนนี้อาตมาว่าหายเพราะเขาชดใช้กรรมมาแล้ว ต้องชดใช้ก่อน และตอนนี้มาพบทางแล้วก็มาถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญเหมือนโยมทำเดี๋ยวนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานวันนั้นมีนายตำรวจท่านหนึ่ง มาเนี่ยหลวงพ่อผมสารภาพเลยหลวงพ่อพูดเรื่องเนี้ยเรื่องกรรมเนี่ย ผมพูดได้เลย ตอนเป็นตำรวจ ชื่ออะไรลืมชื่อแล้วโยมยังเก็บชื่อไว้นั่น เขาเล่าให้ฟังหลวงพ่อผมสำนึกกรรมผมได้ผมได้เป็นโรค ติดจมูก เป็นหวัดอยู่ตลอดไม่รู้หาย เป็นหวัดอยู่ตลอดไม่รู้หาย คุณโยมไปทำกรรมอะไรมา ผมเนี่ยไปจับไอ้พวกดมกาวครับ แล้วบังคับมันอะเอากาวเนี่ยให้มันดม เนี่ยไอ้กรรมที่ผมไปบังคับให้มันดมกาวอีกหมายความว่าเอากาวเนี่ยไป ยัดใส่จมูกมันน่ะ เนี่ยทำกรรมเข้าไปเหมือนไปทรมานเขาเหมือนกัน กรรมนั้นมันติดอยู่ ที่ คนที่ตัวเองทำนะผลกรรมเนี่ยมันก็สะท้อนกลับมาให้นายตำรวจท่านนี้ต้องมาเป็นโรคหวัดนะคลัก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  เห็นไหม แทนที่ถ้าเราอยู่ดีๆนะสมมตินายตำรวจคนนี้เนาะ จับเขามาแล้ว บอกให้สั่งสอนว่าให้เลิกสอนแบบอนุศาสนาจารย์สอนว่า กรรมอันนี้ไม่ดีให้เลิกละเสีย ให้เลิกละเสียถ้าเขาทำนะ เขาก็จะไม่มีโทษอะไรเลย อันนี้ไปจับมันมาแล้วเอากาวที่มันดมนั่นนะยัดเข้าไปในรูจมูกมันเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะ ผลที่สุดตัวเองก็ต้องมารับวิบากกรรมนี้อีกเห็นไหมมาสารภาพวันนั้นยังจดชื่อไว้ที่โยมอยู่ เนี่ยคือสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องหนึ่งเช้ามาไหว้พระสวดมนต์สองให้ใส่บาตร ใส่บาตรแก้กุศลกรรมที่เราได้ทำมาเนี่ยอุทิศหยาดน้ำลงไปแม่ธรณีสำบุญเสร็จแล้ว ขอฝากบุญนี้ให้พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลาย เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำกรรมอันใดไว้โดยกายโดยวาจาด้วยใจก็ดีขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าล่วงเกินไปแล้วขอให้ท่านอโหสิกรรม แล้วก็พูดอย่างเงี้ย ใส่บาตรอุทิศนี่ โยมไม่ต้องมาถึงวัดสันป่ายางหลวงโยมอยู่บ้านไหนใกล้ไหนวัดไหนโยมไปใกล้วัดนั่นแหละใส่บาตรทำบุญไปเลย โยมไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ไกลเกินนะถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาแวะกันแล้วกัน ทำบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ นี่คือจะเป็นมหาอานิสงส์ประจำวัน ให้พวกเราได้พบกับความสุขความเจริญ อาตมาก็ขอให้ทำหนึ่ง ไหว้พระสวดมนต์สองใส่บาตรสามให้นั่งภาวนา ขอให้โยมฝึกจิตบุญชนิดเนี่ยศีลภาวนาเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยลมต้องลงทุนหน่อย ลงทุนทำภาวนาให้ได้ใจสงบถ้าโยมทำภาวนาใจสงบนะ บาปกรรมที่มันเคยสร้างมามันจะลดลงมากเลยลดลงเยอะเลย เพราะเราเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้เราได้ใจเราได้คลายจากอโหสิกรรม เราได้ขอโทษขมากรรม โดยกายโดยวาจาโดยใจที่เราล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราเอา สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราได้ทำกรรมใหม่ คือสร้างกุศลกรรม ไหว้พระสวดมนต์เหมือนพาเวียนเทียนเหมือนว่าพุทธเหมือนพาประทักษิณเมื่อกี้ โยมมาสร้างกรรมใหม่เป็นสร้างกรรมดีขึ้นมาทดแทนพอเราสร้างกรรมดีขึ้นมาทดแทนบาปที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็ค่อยละลายไปเราชดใช้ไปบางส่วนแล้วเหมือนคนติดคุกอ่ะ เหมือนคนติดคุก 10 ปีอย่างเงี้ย มันก็ติดคุกไป 3 ปี 2 ปี ลดไปเรื่อยๆ นั่นแหละ จนกว่าโทษจะหมด เหมือนกัน ถ้าโทษเราเบาบาง ถ้าเราทำบุญกุศลอย่างเงี้ย บุญมันก็จะทอนลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ จากไอ้บาปที่มันมีมากขึ้น มันก็จะทอนบาปลง ทอนบาปลง บาปมันก็หาย เมื่อใจเราดีแล้วดีทุกอย่าง พุทธเจ้าตรัสว่า จิตเต อสังกิลิฏเฐ สุคติปาฏิกังขา จิตของท่านผู้ใดไม่เศร้าหมองแล้วสุคติย่อมเป็นที่หวัง แต่จิตเต สังกิลิฏเฐ ทุคติปาฏิกังขา ถ้าจิตของท่านผู้ใดเศร้าหมองแล้ว นั่นแหละทุคติย่อมเป็นที่หวัง พยายามประกอบกุศลกรรม ทำกุศลกรรมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ทำความดีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สร้างกุศลไปเรื่อยๆ นี่แหละจะเป็นมหากุศลให้คนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป